ใหม่แน่ใจนะจะทำแบบเนี้ย ใหม่เต็มใจมาแล้วใช่ไหม ถ้านับเป็นอย่างที่ใหม่คิดจริงอะ ใหม่จะยอมรับมันได้
อืม ค่ะสวัสดีค่ะคือ พอดีสามีลืมของไว้ที่ห้องพักนะคะ ไม่ทราบว่าทางโรงแรมจะเก็บของไว้ให้ใช่ไหมคะ
พอจะทราบวันที่เข้าพักกับเลขห้องไหมคะ
เมื่อ2 วันก่อนค่ะ ส่วนเลขห้องเนี่ย เขาลืมคืนคีย์การ์ดนะคะ เช็คข้อมูลทั้งหมดได้จากคีย์การ์ดใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ไอ้วิน มึงพาเมียกูมาทำอะไรที่นี่
เฮ้ย นัทจะทำอะไรอ่ะ นัทมาที่นี่ได้ไงอ่ะ
งั้นเราไปทำงานก่อนนะ เจอกัน
จ้ะ ฮัลโหลวิน ใหม่กำลังออกไปนะ
นัทต้องถามใหม่มากกว่า ว่าใหม่มาทำอะไรกันที่นี่
ทำอะไร
ใช่ใช่ไหม
ใช่อะไร
ก็มาเอากับไอ้วินนี่ไง
เลิกพูดบ้าๆได้แล้ว ใหม่เคยบอกไปแล้วไงใหม่กับวินอ่ะเราไม่เคยมีอะไรกัน
แล้วที่ใหม่ทำท่าทีรังเกียจนั้นคืออะไรเหรอ เมื่อไหร่ นัทถามว่าใช่ใช่ไหม ตอบมาดิ
พอได้แล้วไอ้นัท มึงนั่นแหละที่เปลี่ยนไป ใหม่ต้องทำแบบนี้ไง
เหรอ มึงก็เลยเสนอแล้วก็สนองเมียกูใช่ไหม
ไอ้นัท
มึงบอกเมียกูยังว่ามึงใส่ร้ายกูเรื่องที่กูเอาตัวแลกงานของคุณเจ๊กับคุณแพรเขาอะ ฮะ มึงอยากให้กูกับเมียทะเลาะกัน มึงจะได้เคมเมียกูไงวิน
วินหยุดนัทพอได้แล้วหยุดสักที
วินนี่มัน
นัทอยากรู้ใช่ปะว่าใหม่มาที่นี่ทำไมอ่ะ เนี่ยนัทก็ตอบใหม่มาสิ ว่าเนี่ยคืออะไร
แต่ก็ยืนยันจะเชื่อต่อไป ทั้งหัวใจ เชื่อมันในรักอยู่เสมอทั้งหัวใจ แม้ไม่มีแรงก้าวเเดินยังเดินก้าวไปแม้ต้องปวดร้าวสักแค่ไหน แต่ก็ยืนยันจะเชื่อต่อไป เชื่อทั้งหัวใจ เชื่อมันและรักที่จะรักทั้งหัวใจ หากแม้หัวใจต้องพัง ความรักไม่มีวันพังต่อให้ชีวิตต้องแลกลงไปพร้อมใจที่เสี่ยง